ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ วันนี้เวลา 8 นาฬิกา ณ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่สิบเอกอัมพลนนทภาสิบเอกต้านศรีใสและพลทหารสรวิทย์การสวัสดิ์กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ ต่อจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเดินทางไปยังโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่ร้อยตำรวจเอกวิทยาสุขศรีร้อยโทพศวัฒน์หงษาจ่าสิบเอกชัยธวัฒน์วงคำจันทร์จ่าสิบเอกไพศาลคำสนามสิบเอกสุริยาบุตรวงศ์สิบเอกอรรถพลศรีบัวเทพสิบเอกสมชายอุสาดีสิบโทธนาทิพย์อินทเกตพลทหารทวีชัยโง้นหงพลทหารกันตพงศ์ตุลันแก้วพลทหารชิราวุธบุเงินพลทหารสิทธิศักดิ์มาลุนพลทหารณัฐพลพดุงกิจอาสาสมัครทหารพรานอลังการพันนารีอาสาสมัครทหารพรานยศพัฒน์ถึงคำภูอาสาสมัครทหารพรานเกริกฤทธิ์กาญจนชาติและอาสาสมัครทหารพรานจักรชัยแสนทวีสุขกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาทั้งหมดไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ยังความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลและครอบครัวหาที่สุดมิได้